ที่อยู่ตอนเช้าเช้าที่ดูเงาเงา เนื้อสีอยู่เตสีเทา ทุกคนสวัสดีครับ กระตุย ตายไปแล้วสิบสองใบแดงครับวันนี้ แล้วพี่กุ้งแต่นอนไม่เต็มอิ่มครับเพราะว่า นอนไม่ค่อยหลับเลยเนี่ย แบบสวัสดีครับน้องไอปอหายกระตุกหายค้างยังครับ เจนาหายค้างยังอ่ะ เป็นพ่อแล้วแต่เป็นแม่ ตุ๊กตาที่ดูเน่า เศร้า ของดีไหมครับ ทุกคนครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ ได้มาแล้วสิบสองใบแดงพี่ปุ๊เปียสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนที่หนึ่งทีนะครับ สวัสดีครับคุณปอครับ ร้องถ้าร้องไม่ไหวนะร้องน่าจะอ้วกแตกครับว่า ทางไม่ดีเลย ไม่เป็นไรครับเพราะว่า ไอ้แว่นเราใส่ตอนร้องเพลงแบบนั่งจะจ้องจ้องอันนี้ไม่ต้องจ้องเลย เอาไป ไม่ครับพี่เป้ ฉันกำลังเป็นพ่อและเธอเป็นแม่ เหมือนตัวดูตุ๊กตาที่ดูเน่าๆ พี่หมวยขับตามหลัง ใช่เหรอ เออน่าจะใช่มีรถสีแดงมาคันหนึ่ง พี่ฟุ๊กข้างหลังใช่ เอ็ม จี ป่ะ เออพี่หมวยพี่หมวย ฮะ อ้าว ไม่ใช่ครับ คน ได้มาแล้วสิบสองใบแดงครับทุกคนวันนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ พี่สมศรี สวัสดีครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับเพราะว่า วันนี้อาจจะไม่ได้ร้องเพลงนะเพราะว่าทางไม่ดีเลย สวีดัสครับทุกคนป้าใหม่เขา ป้าใหม่ไลฟ์หรือยังว่าเล่นเรื่องอะไรครับ สวัสดีครับพี่สมจิต ไม่ต้องร้องหรอกพักผ่อนเถอะ พักผ่อนงั้นผมไปแล้วนะทุกคน